สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กับช่อง Field Happy Channel นะคะ วันนี้เนี่ยเรานะคะก็จะมารีวิวเครื่องสำอางทั้งหมดนะคะ EP สอง EP นี้นะคะเราเนี่ยจะมารีวิว blush on แล้วก็มีลิปลิปบำรุงปากนะคะ แล้วก็มีอายแชโดว์นะคะทุกคน แต่ว่ารอบนี้ลิปมันอาจจะเยอะนิดนึงนิดนึงจริงๆนะคะ ทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มจากของที่น้อยก่อนละกันนะคะ ก็จะเป็น blush on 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 blush on ก็ไม่ได้เยอะนะคะ ทุกคนมีประมาณนี้ยี่ห้อแรกนะคะ ทุกคนก็จะเป็นนี่เลย เป็นของ อี ทู ดี คือเนี่ยน้องฟิวก็โดนพี่ฟิล์มป้ายยามานะคะน้องฟิวก็ไปซื้อมา ให้ดูวันนี้ก่อนนะคะ จะเป็น Lovely Cookie นะคะ นี่จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ น่ารักมากนะคะ ทุกคนอันนี้แบบแพ็กเกจน่ารักตะมูตะมีนะคะ อันนี้เนี่ยน้องฟิวก็คือยังไม่เคยใช้นะคะ ไม่กล้าใช้ แล้วก็มีเป็นสองอันนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นหัวใจเป็น heart cookie แต่อันนี้น้องฟิวได้มานะคะเพราะพี่ฟิล์มมีอันใหม่แต่ว่ายังไม่ได้ใช้นะคะน้องฟิวก็เลยขอมาส่วนอันนี้เนี่ยซื้อเองนะคะ เป็นสี pink salt นะคะนี่อันนี้เป็นสีแบบชมพูนมนมนะคะ ทุกคนน่ารักมากสีตะมุตะมีอ่ะทุกคนสีน่ารัก เดี๋ยวเรารีวิวอันนี้ก่อนนะคะ จะเป็นของนารี Made with Love นะคะ คืออันเนี้ยเป็นแบบอันดึกดำบรรพ์เลยนะที่น้องฟิวใช้เมื่อก่อนแบบสมัยยังแบบยังไม่ค่อยแต่งหน้าทุกคนคืออันนี้นะคะ อันเนี้ยแบบสีน่ารักนะคะทุกคนเนี่ยเป็นสีแบบเนี้ย อ่ะเดี๋ยวท้ายดูนะคะ ตรงนี้อ่ะ สีเขาอะชัดมากทุกคนดู เนี่ย สีแบบชัดตะโกนนะคะ แบบทานิดเดียวอะแล้วก็ปาดตรงแก้มนะคะ ก็คือเห็นชัดแล้วนะคะแล้วคือติดทนด้วยต่อมานะคะสองอันนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเห็นตาม TikTok จะเป็นของลากาสนี่ ก็จะเป็นครีม blush นะคะ ทุกคนอันแรก อันนี้เนี่ยเป็นอันที่น้องฟิวซื้อมาอันแรกนะคะ คือเก็บตังค์ซื้อเลย ไม่นึกว่าแบบสีเนี้ยมันจะเข้ากับตัวเองนะคะแล้วคืออันเนี้ยน้องฟิวก็ทำตกแตกอีกแล้วทุกคนแล้วคือมันก็ติดไม่ได้เนี่ยตรงเนี้ยมันก็ติดไม่ได้นะคะน้องฟิวก็เลยไม่ได้ใช้แล้วนี่นะคะ จะเป็นสีชมพูแบบนี้ นี่ อันนี้จะเป็นเนื้อครีมนะคะ ทุกคนเป็นอันแรกเลยที่น้องฟิวใช้นะคะของลากาสสีเขาแบบชัดกว่านี้มีอีกไหมดูดิ เนี่ยสีแบบเนี้ยทุกคน ทากับแก้มน้องฟิวก็คือเข้านะแบบสีมันน่ารักอะทุกคนแล้วคืออีกอันนึงนะคะ จะเป็น blush ดำนะใน TikTok ที่เขาเรียกกันนี่แล้วคือยี่ห้อเนี้ยเขามีใหม่นะคะ จะเป็น cushion แล้วคือช่วงเนี้ยน้องฟิวจะใช้เป็น blush ดำนะคะ คือสีมันน่ารักเปลี่ยนตามอุณหภูมิเงี้ยทาปากก็ได้นะคะ ทุกคนอันนี้ถือว่าดีน้องฟิวชอบมากนะคะ ไปซื้อมาใน TikTok ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะ เกือบสามร้อยนะคะ ทุกคน blush น้องฟิวมีแค่นี้นะคะ ทุกคนไม่มีแล้ว งั้นเดี๋ยวเราจะต่อด้วยอายแชโดว์ละกันแบบก็คือ palette อะมีเยอะมากมินนี่แล้วก็มีฝั่งนู้นอีกนี่นะคะ ทุกคนอะเดี๋ยวเราเริ่มจากอันแรกบุกเบิกก่อนเลยนะคะ ของน้องฟิวเป็นอันนี้ Mood Mellow นะคะของเมลินดานี่ ติ๊ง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 เป็นสีนี้นะคะทุกคน อันนี้เป็นอันที่น้องฟิวรู้สึกได้ว่าใช้แล้วคุ้มสุดนะคะเนี่ย ดูดิ เป็น palette สีส้มๆแบบนี้นะคะ ทุกคนเนี่ย คือเป็นอันแรกที่ใช้แล้วมันเหลือแบบตรงกลางมันหมดไปแล้วอะอันนี้ก็คือคุ้มมากนะคะ ซื้อมาเป็น สี่ศูนย์สอง นะคะ ทุกคน อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะน้องฟิวแบบชอบชอบต่อมานะคะ อันนี้อาจจะสงสัยว่าเฮ้ย อันนี้ใช้ดีเหรอ ใช้จนหมดไปเลย อันนึงสีนึงเนี้ยก็คือไม่ใช่นะคะ คือน้องฟิวอะทำตกตกทั้งอัน แต่ว่ามันแตกอันเดียวช่องเดียว แล้วแตกช่องที่น้องฟิวใช้สีนั้นบ่อยที่สุด อันนี้เป็นของเพอร์ลีเพอร์ล่านะคะทุกคนนี่เลยนะคะ ข้างในสีจะประมาณนี้ ต่อมานะคะ อันนี้น้องฟิวเนี่ยไปรื้อเจอมาในเกะแม่นะคะ ทุกคนไม่รู้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นของ Q Paste เดี๋ยวให้ดู ว้าว กระจกใหญ่มากนี่ไว้ สีจะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีพวกแบบสีออกส้มๆชมพู สีม่วงสีน้ำเงินนะคะ ที่น้องฟิวใช้บ่อยๆอาจจะเป็น glitter ตรงนี้มากกว่านะคะ ต่อมาเป็น ติงติงติง Monster นะคะนี่เป็น palette แบบนี้ palette แบบพกพาไปโรงเรียนมีสีช่องนะคะ อันนี้น้องฟิวก็ใช้บ่อย ใช้สีนี้บ่อยกับสีออกส้มๆชมพูชมพูอันนี้นะคะ ใช้บ่อยมาก ต่อมานะคะเป็นของ Q Paste อันเนี้ย อันเล็กพกไปโรงเรียนได้เนี่ยอันแค่เนี้ย เนี่ยอันเท่านี้นะคะ อันนี้น้องฟิวซื้อมาเป็นสีศูนย์สี่นะ อันนี้ก็คือจะมี blush on ด้วย มี palette ด้วยนี่ palette อันเนี้ยคือสีน่ารักนะ สีชมพู สีออกครีมครีมสีน้ำตาล แล้วก็วิงวิงนะคะ แล้วข้างล่างเขาอะจะมีเป็น blush on ด้วย ก็คือ two in one ไปเลย แล้วก็อันนี้ใน TikTok ตาม ไอ จี คือเยอะมากนะคะ เป็นของ p e r i p e l a นะคะ ทุกคน palette อันนี้ ติ๊ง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  palette หัวใจ อันนี้นะคะน้องฟิวซื้อมาเป็นสีชมพูของพี่ฟิล์มเป็นสีส้ม เดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจ อันนี้เป็นแพ็กเกจเขานะคะ นี่แพ็กเกจแบบนี้ อ่ะ แล้วอีกอันหนึ่งบอกเลยว่าอันเล็กนิดเดียวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ อันเล็กนิดเดียวนะคะ มาจากห้องพี่ฟิล์ม ติ๊ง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  นี่นะคะเป็นของ ถ้าน้องฟิวอ่านไม่ผิดนะ เป็นของซีโฟล่าหรือเปล่า คือมีหลายอันมาก <gasps> เนี่ย อันนี้คือครึ่งแรกนะคะ ทุกคนมีหลายสีมาก แล้วก็มีเป็นเหมือนแบบที่ทาปากด้วย เลขฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นแบบนี้ คือแบบมันใหญ่มากทุกคนนี่ ไม่ได้มีแค่นี้นะ แล้วดูตรงกลาง ตรงกลางอีก อันนี้คือใหญ่มากนะคะ อันนี้น้องฟิวไปยืมพี่ฟิล์มมาตอนจะแต่งหน้าวันสงกรานต์นะคะ แบบไปหยิบไง ก็คือไม่ได้เอาไปคืนแล้วมันก็อยู่ที่ห้องน้องฟิวนะคะ นั่นแหละก็เลยเอามารีวิวด้วยละกัน ก็จะหมดไปแล้วนะคะสำหรับ palette ของเรา อันนี้นะคะจะเป็นลิปที่เชื่อว่าใน TikTok เนี่ยน่าจะเห็นกันเยอะนะคะ ลิปบำรุงปากที่เขารีวิวกันเยอะๆอ่ะที่มันมีพวกแบบสีฟ้าสีส้มสีแดงอะไรประมาณนี้นะคะ น้องฟิวก็คือมีเกือบทุกสีเลยนะ สีฟ้าก็คืออยู่ในกระเป๋าตังค์นะคะ แล้วคือสีส้มอ่ะยังไม่มี เดี๋ยวเราเก็บเงินก่อนเดี๋ยวจะไปซื้อให้มันครบทุกสีนะคะอันนี้เป็นลิปบำรุงปากถือว่าดีมาก อันนี้เป็น scrub อันนี้เนื้อครีม อันนี้เป็นอ่าเป็น night cream นะคะ ทุกคนถือว่า ดีชอบมากนะเดี๋ยวเราจะหยิบลิปทั้งหมดที่มีให้ทุกคนดูกัน นี่ บอกเลยนะคะว่าลิปน้องฟิวเนี่ยมีสิบแท่งบวกบวกเครียดก็ซื้อลิปเครียดก็ซื้อลิปนะคะแล้วคือลิปอะมันก็ไม่หมดสักทีไงแต่น้อยมากๆนะคะที่น้องฟิวใช้จนหมดเดี๋ยวรีวิวจากฝั่งที่น้องฟิวยังไม่ได้หยิบมานะคะอะ แท่งแรกเปิดประเดิมเลยด้วยลิป glow นะคะของ Dior Dior ติ๊งนี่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 นะคะทุกคนเป็นลิป Dior นะคะแบบนี้อันนี้ก็คือเมื่อก่อนใช้บ่อยนะคะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้วนี่นะคะทุกคนจะเป็นสีแบบเนี้ยสีชมพูวิงวับวิงวับหน่อยถือว่าดีนะเนี่ยน้องฟิวชอบ กลิ่นหอมด้วยนะไม่ใช่อะไรแบบชอบนะคะอันนี้แต่มันเป็นแบบ Dior ไงพกไปโรงเรียนก็แบบกลัวหายนะคะรักษาของไม่ดีอยู่แล้วต่อมานะคะเป็นสามแท่งนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูสองแท่งก่อนนะคะอันนี้เป็นของโอ้ไม เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นนะคะเนี่ยเป็นยี่ห้อเนี่ยทุกคนโอ้ไมตินนะคะมีสองสีมีเป็นสีศูนย์เจ็ดกับหนึ่งห้านะคะทุกคนอันนี้น้องฟิวไม่ค่อยได้ใช้เพราะน้องฟิวว่าฝากใครสักคนนี่แหละซื้อมาแล้วรู้สึกว่าสีมันไม่เข้ากับปากแล้วเนื้อสีเขาแบบแน่นมากแล้วทานิดเดียวแล้วแบบเกลี่ยมันก็ยังเยอะอยู่ทุกคนน้องฟิวก็เลยไม่ได้ใช้นะคะไม่ค่อยได้ใช้เลยข้างในเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนไม่ได้เป็นแท่งพูดผิดเนี่ยมันจะเป็นหัวแบบเนี้ย แล้วคือสีอ่ะ ติดแน่นมากนะคะทุกคนต่อไปยี่ห้อนี้แม่ใช้บ่อยนะคะใช้ไปหลายอันแล้วแหละต่อมาอันนี้นะคะเป็นของอะไรสักอย่างนะคะที่เป็นลิปแท่งแบบนี้ใหม่มากเหมือนไม่เคยใช้นะคะอันเนี้ยน้องฟิวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าซื้อมาตอนไหนนะคะเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี่แหละแล้วคือสีเขาอะ สีน่ารักด้วย ทุกคนดูดิ สีน่ารักมากแต่น้องฟิวก็ยังไม่ได้ใช้นะคะทุกคนรู้สึกว่ามันใหม่มากเลยอะเดี๋ยวต้องไปดูๆนะคะว่ายี่ห้ออะไรแต่อันนี้เป็นสี่ศูนย์สาม Starfish นะคะทุกคนมาต่อที่ลิปอันนี้เป็น Miss Rose นะคะนี่อันนี้จะเป็น feel เหมือนแบบลิปกลอสหน่อยๆนะคะอันนี้เนี่ยคือเขาส่งมาให้รีวิวแล้วน้องฟิวชอบสีนี้นะคะก็เลยเอามาไว้ข้างบนบ้าน คือเนื้อเขาแบบสีฉ่ำสีน่ารักมากมีหลายสีนะคะทุกคนนี่ อันนี้ก็ถือว่าน่ารักแพ็กเกจสวยด้วยทุกคนดูดิดูแพ็กเกจมันเหมือนจะเป็นลิปแท่งแต่มันไม่ใช่ลิปแท่งนะคะทุกคน นี่ อุ้ยเรารู้สึกเหมือนได้ว่าแบบเป็น beauty blogger ต่อมานะคะอันนี้ดีอันนี้เป็น gloss นะคะทุกคนของ twenty Wendy นะคะนี่อันนี้แพ็กเกจอันนี้ก็คือนานแล้วแหละไปซื้อมาที่สยามนะคะทาปุ๊บแบบปากฉ่ำปากชมพูเลยอะแพ็กเกจน่ารักด้วยนะคะทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่ามันยังขายอยู่หรือเปล่านะคะเนี่ยแต่อันนี้คือดีสุดยอดต่อมาเป็นอ่ะอันนี้นะคะจากที่คลิปก่อนน้องฟิวบอกว่าตัวมาสคาร่า Dior น้องฟิวไปซื้อมาพร้อมกับลิปกลอส Dior อันนี้เป็นสีศูนย์ศูนย์สามนะจ๊ะ นี่มันจะเป็นแบบวิงวิงแบบนี้เลยเห็นไหม เนี่ยสีมันจะแบบเหลือบๆหน่อยเนี่ยวิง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 นะคะ น้องฟิวไม่รู้เหมือนกันว่า gloss อย่างอื่นอ่ะมันเป็นไหมแต่ที่น้องฟิวทามา gloss ยี่ห้ออื่นอ่ะทาแล้วมันไม่เย็น แต่อันเนี้ยทาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเย็นแบบเย็นเลยอ่ะทุกคนไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าทำไม แต่ว่าเนี่ยน้องฟิวไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ไม่กล้าใช้ <laughs> เนี่ยมันจะเป็นเนื้อแบบเนี้ยทุกคน อืมนั่นแหละ ก็เก็บไว้นะคะดีออเก็บไว้เก็บไว้ ต่อมานะคะจะเป็นอันนี้บาเลนบลิสหรือเปล่าใช่ไหมอันนี้เป็นสีศูนย์หนึ่งนะคะ สีอันเนี้ยก็เม็ดสีแน่นเหมือนกันนะคะทานิดเดียวแล้วเกลี่ยแบบสีก็ยังแน่นอยู่นะคะน้องฟิวก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ แต่สีแบบอืม อ่ะอย่าทายดู สีเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยสีเนี้ยทุกคน สีสวยมากเลยนะ ต่อมาอันนี้เป็น โฟร์ ยู ทู อันนี้นะคะเป็นลิป matte กับ gloss นะคะที่ Miss Grand Thailand เขาแบบเป็นพรีเซนเตอร์นะคะทุกคนนี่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  ติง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 น้องฟิวมีสองแท่งนะคะทุกคน มีเป็นสีศูนย์สองกับสีศูนย์เจ็ดนะคะทุกคนศูนย์สองน้องฟิวฝากเพื่อนซื้อมานะคะ ไปดูรีวิวแต่แบบไม่ได้ดูสีจริงนะก็เลยให้เพื่อนซื้อมานะคะอันนี้จะออกแบบส้มๆหน่อย ส่วนอันนี้นะคะเป็นสีศูนย์เจ็ดสีน่ารักมากนะคะศูนย์เจ็ดอันนี้คือทาแบบทาไม่ต้องเยอะนะคะ ทุกคนแล้วทากอทับสีมันจะน่ารักมาก น่ารักที่สุดนะคะ อันนี้ตามวัตสันบิวเทียมก็น่าจะมี ต่อมาเป็นลิปฝั่งนี้ที่น้องฟิวโกยเอาไว้นะคะอ่ะ มา โฟร์ ยู ทู แล้วก็มา โฟร์ ยู ทู ให้หมด นี่เป็น jelly tint นะคะ เป็นลิปที่น้องฟิวซื้อมาบ่อยมาก ซื้อมาบ่อยเพราะว่าอะไร เพราะว่าหาย งั้นเดี๋ยวเอาสีที่แกะแล้วก่อนนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นสีหนึ่งสอง Heartbeat นะคะนี่ มันจะออกแนวแบบชมพูชมพูหน่อยนี่ เป็นสีนี้นะคะ ทุกคน อันนี้นะคะน้องฟิวก็ทาไปโรงเรียนนะคะ สีมันจะแบบน่ารักหวานหวานชมพูชมพูนะคะ ต่อมาสีนี้เนี่ยเป็นสีที่น้องฟิวนะคะ ซื้อมาแท่งที่สามแล้ว ไม่ได้ใช้หมดนะคะ คือหายทั้งสองแท่งที่ซื้อมาก่อนหน้านี้อันนี้นะคะเป็นสีศูนย์หกนะคะ เอ็ม แอนด์ เอ็ม นี่แต่อันนี้มันดีมากเลยนะคะทุกคนสีศูนย์หกอ่ะแนะนำต่อมาเป็นของ Intuit นะคะ ก็ feel คล้ายๆลิปมันที่ขายตามเซเว่นนั่นแหละเนี่ยดูดิเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนมันสีแบบสีออกน้อยนะน้อยมากทุกคนทาไปโรงเรียนก็ได้นะนั่นแหละ ต่อมาจะเป็นสองแท่งนี้ อันนี้ก็คือซื้อเยอะเหมือนกันนะคะ นี่เลยนะคะ จะเป็นของ อี ทู ดี เตือนเนี้ยน้องฟิวซื้อมาสามแท่งนะคะมีทั้งหมดสามแท่งอีกแท่งหนึ่งน้องฟิวซื้อให้พี่ฟิล์มนะคะ คือเนี้ยมันดีมากเลยนะ เมื่อก่อนอะใช้บ่อยมากแบบ สีสวยนะคะ ทุกคนนี่แพ็กเกจเขามันจะเป็นเหมือนแบบมันจะอยู่ในซองนะคะ ทุกคนไม่ได้อยู่ในกล่อง อันนี้มีสีสี่นะคะกับศูนย์หนึ่งเฮ้ยน้องฟิวก็เพิ่งลองสีนี้ยังไม่เคยใช้เลยนี่เป็นสีนี้นะคะ ทุกคนสีนี้ สีแบบส้มอิดๆ ต่อมาสีนี้เป็นสีลูกรักนะคะ สีศูนย์หนึ่งใช้ประจำ everyday แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าเราใช้ โฟร์ ยู ทู นะคะ ทุกคนที่หายบ่อยๆอ่ะ นี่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 อันนี้นะคะเป็นสีที่น้องฟิวใช้บ่อยๆนะศูนย์หนึ่ง สีจะแบบแดงชมพูน่ารักนะคะ ปากแบบอบอิ่มธรรมชาตินะ อันนี้นะคะก็จะเป็น อี ทู ดี นะคะทุกคนดีมากบอกเลย ต่อมาเป็นอันนี้นะคะของ เค ที Doll นะคะมา เค ที Doll แล้วก็เอาให้มันครบเลยนะคะ มีสองแท่งนี้นะคะ ก็จะมีเป็นแบบ นี่เป็นเนื้อแบบนี้นะคะ เป็นสี Sugar Peach นะคะ เป็นเจล tint อันนี้น้องฟิวไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ แบบรู้สึกว่าสีมันแบบสีมันไม่เข้ากับปากนะคะ สีมันออกส้มเกิน นี่ แต่นี้น้องฟิวไปซื้อมานะคะ ทุกคนไม่แน่ใจว่าซื้อที่ไหน น่าจะซื้อที่เซเว่นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้นะคะ เพราะมันนานแล้วอ่ะอีกแท่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นลิปแท่งนะคะ ของ เค ที Doll เหมือนกันอันนี้ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ไปซื้อมาที่บิวเทียมคืออันเนี้ยน้องฟิวโดนเพื่อนป้ายยามาคือสีอะมันสวยมากเลยนะ แต่ว่าสีที่เพื่อนใช้อะสี่ศูนย์หนึ่งเนี่ยสีแบบเนี้ยทุกคน สีมันก็ไม่ได้เข้มมากนะคะ สีก็แบบกำลังดีทาอ่อนๆอย่างเงี้ยน่ารักนะคะ ต่อมาจะเป็น ติ๊งติ๊งอ่ะเดี๋ยวให้ดูเพอริเพอร่ากันละกัน นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นเพอริเพอร่าแท่งนี้นะคะน้องฟิวได้แถม เหมือนแบบซื้อครบยอดอะไรเงี้ยเขาก็จะแถมให้แบบเป็นลูกค้าประจำอะไรอย่างงี้ซื้อมาเยอะนะคะเพอริเพอร่า เนี่ยอันนี้ก็คือยังไม่ได้ใช้เลยนะคะทุกคนเพิ่งได้ของแถมมาเมื่อวันก่อนสีมันจะแบบชมพู เลย นั่นแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีแบบเนี้ยทุกคนสีเนี้ยสีเนี้ยเห็นไหมคือลองให้ดูเลยนะคลิปก่อนไม่ได้ลองนะบอกให้มาลิปทีก็ เดี๋ยวลองหน่อยมันเยอะไง ต่อมานะคะเป็นเพอริเพอร่ารุ่นมีโบทุกคนของน้องฟิวเนี่ยเป็นสีสิบสองนะคะ ทุกคนสีน่ารักมากชมพูชมพูหน่อยนะคะใครผิวขาวแล้วแบบใช้อะสีน่ารักแต่ว่าถ้าใครผิวเข้มหน่อยก็ให้พี่เขาเลือกให้นะคะว่าแบบผิวเราอะเหมาะกับสีไหนอืมนั่นแหละต่อมา สามแท่งสุดท้ายอ่ะอย่าเอาแท่งนี้ก่อนนะคะอันนี้เป็นของชามิสอันนี้นะคะน้องฟิวไปซื้อมาที่เซเว่นนะคะเนี่ยอันนี้ในเซเว่นมีขายน้องฟิวก็เพิ่งรู้เหมือนกันคือมันจะเป็น gloss นะคะที่มี glitter วิงวับทาแล้วแบบปากฉ่ำมากนะคะทุกคนหัวเขาเป็นแบบนี้นะอันนี้ก็ดีช่วงนี้น้องฟิวก็ใช้บ่อยนะแบบไปโรงเรียนไปเติมอะไรเงี้ยปากจะได้ฉ่ำๆต่อมาเป็นอันนี้ใครเคยดูพี่โลมาบ้างที่เขาแบบอยู่ใน TikTok ใช่ไหมแล้วเขาแบบแต่งหน้าอะไรเงี้ยแล้วเล่าเรื่องอ่ะแล้วเขาชอบใช้ลิปที่มันเป็นแบบลิปกลอสหัวใหญ่ๆหัวใหญ่ๆแล้วแบบเขาทาแล้วมันจะแบบเฮ้ยฟินอยากได้บ้างแบบเขาแบบทาแบบพูดอะไรเงี้ยแล้วเขาอะเอาของมาจากกล่องใช่ไหมแล้วก็รีวิวแบบแกะออกมาจากกล่องแล้วแบบเฮ้ยเราอยากได้บ้างนะคะก็คือมันจะเป็นของ Glory Glowy นะคะคือของเขาอะจะใช้เป็นสีออกแบบแดงๆหน่อยใช่ไหมแต่ว่าน้องฟิวไปดูแล้วมันไม่มีมันหมดหมดทุกสียกเว้นสีนี้นะคะเป็นสีเมลอนทุกคนเนี่ยเป็นสีแบบนี้นะคะคือเสียใจแต่ว่าแบบมันก็หัวใหญ่เหมือนกันน่ะเนี่ยแล้วพอเขาเล่าเรื่องใช่ไหมเขาก็จะแกะออกมาจากกล่องแล้วก็หมุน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 แล้วเขาก็จะทาปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วแบบสานฝันมากคือตอนนั้นนะอยากเป็นพี่โลมามากนะคะทุกคนจนถึงตอนนี้ของหมดก็ยังไม่ได้นะคะแต่น้องฟิวซื้อมาเป็นสีเมลอนนะจ๊ะต่อมาเป็นแท่งสุดท้ายที่เพิ่งซื้อมาแล้วรู้สึกว่าชอบมากๆลิปในดวงใจเป็นลิปของเมลินดานะคะอันนี้เนี่ยน้องฟิวก็เห็นแบบโฆษณาตามอินสตาแกรมไม่ก็ในเฟซนะคะคือสีอ่ะมันก็สวย หน้า TikTok ก็มีนะคะนี่เป็นอันนี้ นี่น้องฟิวนะคะซื้อมาเป็นสี่ศูนย์แปดนะคะเป็น Better Berry นะคะ คือลองหลายสีมาก สี่ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์สองอะตัวรองอะไม่ค่อยสวยแต่ว่าสีที่เขาโปรโมทอะสวยมากนะคะ แล้วพอไปเลือกใช่ไหมรู้สึกว่าสีเนี้ยสวยสุดนะคะ ศูนย์แปด ก็เลยซื้อมาก็คือสีอะน่ารักมากแบบ รักเลยอะคือแท่งเนี้ยแบบดีมากนะคะ ทุกคนสีอย่างเงี้ย คือสีเหมาะกับปากน้องฟิวมากนะคะ ทุกคนแบบน้องไม่ค่อยติดทนเท่าไหร่นะ แต่ว่าสีอะสวยมาก โอเค หมดแล้วสำหรับลิปทั้งหมดของน้องฟิวนะคะลิปอะน่าจะเยอะสุดนะคะ ให้ทุกคนทายว่ามีทั้งหมดกี่แท่งติ๊กต๊อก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 ยี่สิบเอ็ดแท่งโอเคนั่นแหละ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสำหรับการรีวิวเครื่องสำอางของน้องฟิวทั้งหมดนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็คลิปหน้านะคะ อยากดูน้องฟิวทำอะไรอีกหรือว่าแบบอยากให้สอนแต่งหน้าอะไรเงี้ยแบบบางคนก็ถามเยอะมากเลยนะว่าสอนแต่งหน้าในคะแต่งหน้าอย่างนี้แต่งยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนขอแบบเราเซียนก่อนเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ดูละกันนะคะ โอเคงั้นสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย